สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมโดยประมาณ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe และก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้ายผิดปกติค่ะ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าโคจรวิปริต ในที่นี้ก็คือการเดินช้าแล้วก็หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ ซึ่งระยะเวลาในการให้ผลก็จะไม่เท่ากัน เริ่มจากดาวเสาร์ ดาวพฤหัส มฤตยู แล้วก็ดาวอังคารค่ะ เรียงตามลำดับ ที่คุณเห็นอยู่ในภาพนี้นะคะ ซึ่งอันที่จริงดาวพุธก็เป็นดาวที่แทบจะเดินผิดปกติตลอดทั้งปี แต่ว่าด้วยความที่เขาย้ายราศีไวค่ะ เราก็เลยเอาไปขยายความในคลิปรายเดือนแทนนะคะ และชื่อภพเรือนที่คุณเห็นอยู่นี้ อริ มรณะ วินาศ เป็นภพเรือนที่ส่งผลในเรื่องของอุปสรรคปัญหาความเสียหาย ฉะนั้นนะคะ เมื่อใดที่คุณเห็นว่ามีดาวเข้าไปตกอยู่ในภพเรือนเหล่านี้ ควรมองนะคะในทางลบไว้ก่อนก็ไม่เสียหายค่ะ เพื่อความไม่ประมาท และพอนะคะแจกแจงออกมาเป็นแต่ละเดือนให้คุณเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น จะเห็นนะคะว่าดาวเสาร์เริ่มหยุดนิ่งอยู่กับที่ก่อนเป็นดวงแรก ตอนนี้ก็อาจจะแค่เริ่มเห็นสัญญาณของอุปสรรคนะคะ อาจจะยังไม่ได้ส่งผลเด่นชัดเต็มที่ เพราะว่ายังคงได้รับอานิสงส์ที่ดีของดาวพฤหัส ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้อยู่ค่ะ เขาจะค่อยๆนะคะให้คุณรับรู้ถึงอุปสรรคความยาก แต่ว่าหลังจากกันยายนเป็นต้นไปนะคะ เมื่อดาวพฤหัสและมฤตยูก็จะเดินนิ่งอยู่กับที่เหมือนกัน ถือว่า 4 เดือนสุดท้ายของปีนี้เราจะไม่มีดาวตัวช่วยกันแล้วนะคะ เพราะเวลาที่ดาวดวงอื่นเสียหรือว่าส่งผลอ่อนกำลัง ดาวพฤหัสช่วยได้ค่ะ แต่ว่าถ้าดาวพฤหัสอ่อนกำลังซะเองนะคะ ไม่มีดาวดวงไหนช่วยได้ จากที่เป็นอยู่นี้นะคะ หลายๆอย่างก็จะเพิ่มดีกรีความยากความติดขัด การใช้ชีวิตในบางแง่มุมก็จะรู้สึกยากขึ้น อย่างเห็นภาพได้อย่างชัดเจนค่ะ และดูเหมือนว่านะคะ เดือนพฤศจิกายนจะหนักหน่วงที่สุด เพราะว่าดาวแต่ละดวงก็จะอยู่ในจุดสีแดงทั้งหมดเลย หรือแม้แต่กระทั่งเดือนธันวาคมเองก็ตามนะคะ ต่อให้ดาวเสาร์จะเริ่มกลับมาเดินปกติ แต่ว่าโดยภาพรวมก็ยังคงกลับไปเป็นสีเขียวไม่ได้ และการโคจรวิปริตที่มีผลไปถึงสิ้นปีนะคะ ก็คือคาบเกี่ยวไปถึงต้นปีหน้า ฉะนั้นนะคะช่วงปลายปีไปจนถึงต้นปีหน้า เราคงต้องรักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าทิศทางจะไม่ค่อยสดใสเอาซะเลย เจตนาที่ทำคลิปนี้นะคะก็เพื่อเป็นการบอกกล่าวให้คุณทราบสถานการณ์ล่วงหน้านะคะ ไปพร้อมๆกันค่ะ กับสถานการณ์ที่ส่งผลไปในทางลบนะคะ ให้สอดคล้องกับการเดินผิดปกติของดาวในแต่ละดวง ซึ่งความผันผวนต่างๆนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ในช่วงครึ่งปีหลัง แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ มันขึ้นอยู่กับดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณแต่ละคนด้วย ความหนักเบาในชีวิตไม่เท่ากันแน่นอนค่ะ ซึ่งการตีความภาพรวมแบบนี้นะคะ ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางไว้เพื่อป้องกันเท่านั้นค่ะ ในจุดที่คุณคิดว่ามีความเสี่ยงนะคะ ก็อย่าประมาทสำหรับลัคนาราศีกันย์นะคะ จากภาพคุณมีดาวเสาร์ที่ตกอยู่ในภพเรือนที่เสียภพอริ แต่ที่ไม่เห็นในภาพนี้ก็คือพระราหูนะคะ ที่อยู่ในภพปัตตนิเล็งลัคนา ถือว่าเป็นจุดเสีย ทดไว้ในใจก่อนนะคะว่าติดลบไปแล้ว2ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะ โดยทั่วไปก็ไม่ได้ถือว่ามีผลขัดแย้งกับดาวเสาร์ซะทีเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นบ้านของพระราหูคู่มิตร ในด้านที่ดีก็ย่อมมี แต่ด้วยความเป็นดาวเสาร์นั่นแหละนะคะ ไปอยู่ในภพเรือนไหน เขาก็มักที่จะไม่ได้ให้คุณทำอะไรง่ายๆอยู่แล้ว เรื่องของความยากความท้าทายต่างๆค่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ได้ทำในสิ่งที่ไม่ถนัด ได้ใช้ศักยภาพของตัวเองกันได้อย่างเต็มที่ อะไรที่ไม่เคยรู้ก็มีโอกาสที่จะได้ลองทำได้รู้นะคะ แค่ว่าคุณจะต้องมีความคิดบวกกันให้เยอะๆค่ะ ไม่งั้นอาจจะทำให้รู้สึกท้อแท้ได้ ยังไม่ต้องพูดถึงนะคะ เรื่องของลาภผลอะไรมากมายนัก เป็นช่วงที่จะต้องพิสูจน์ผลงานความสามารถกัน และในขณะเดียวกันนะคะ ก็คงที่จะหลีกเลี่ยงได้ยาก ที่จะมีเรื่องยุ่งยากใจที่เกี่ยวกับบริวาร ลูกหลาน สัตว์เลี้ยง คนที่อยู่ในความดูแล ถ้าจะมีอะไรให้คุณจะต้องเป็นห่วงเป็นกังวล ก็จะเกี่ยวกับบริวารนี่แหละค่ะสำหรับดาวดวงนี้นะคะ ซึ่งณปัจจุบันนะคะ ดาวดวงอื่นๆกำลังทยอยเข้าสู่ภพลาภะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบอะไรบางอย่างจากเพื่อนฝูงบางคนค่ะ ตรงนี้เป็นไปได้ทั้งดีและเสีย โดยที่จะต้องมีเรื่องของผลประโยชน์การเงินบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปตีความกันอย่างละเอียดในคลิปปลายเดือนนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ คุณมีภพวินาศค่ะ ที่เป็นภพเรือนที่เสียที่รออยู่ในเบื้องหน้า ส่วนอริแล้วก็มรณะ จัดหนักจัดเต็มไปแล้วนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากให้คุณลองสังเกตนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หรือว่าของแต่ละทุกปีเลยนั่นแหละค่ะ ว่ามันมักที่จะต้องมีเรื่องยากๆ ความท้าทายอะไรบางอย่างก่อตัวขึ้นในช่วงนั้นนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ภพอริของพวกคุณจะแสดงผล และถ้าคุณยังจำนะคะภาพกงล้อแห่งโชคชะตากันได้ จะเห็นนะคะว่าภพอริจะอยู่ที่เดือนกุมภาพันธ์ เรื่องยากต่างๆเริ่มก่อตัวขึ้นแบบเห็นภาพได้อย่างชัดเจนในช่วงนั้น หรือว่ามีโอกาสได้ทำงานยากนะคะเรื่องยากเกินกว่ามาตรฐานปกติทั่วไปที่เคยทำกัน และพอเดือนเมษายนนะคะหลังสงกรานต์ภพมรณะก็จะออกฤทธิ์ตามค่ะ น่าจะพอมีภาพจำอะไรกันได้บ้างนะคะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา แต่ละคนคุณก็จะมีความพลิกผันในชีวิตในแต่ละแง่มุมที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งถ้าเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าที่อยู่อาศัยนะคะบางคนมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงย้ายถิ่นฐานเป็นไปได้ทั้งระยะใกล้ไกลชั่วคราวหรือว่าถาวร ความสัมพันธ์นะคะกับบางสถานะก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป จบความสัมพันธ์เก่าๆคนเก่าไปคนใหม่มา การที่จะต้องจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกัน และพอนะคะพอจะตั้งหลักปรับตัวกันได้ก็อาจจะเกิดความพลิกผันอีกครั้งนะคะในช่วงที่ดาวทยอยเข้าสู่ภพวินาศ แต่สำหรับของพวกคุณนะคะถือว่ามีตัวช่วยค่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวเจ้าเรือนภพวินาศจะเป็นเกษตรช่วงนั้น นี่คือนะคะ3ช่วงความพลิกผันที่ถูกกำหนดมาเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะสำหรับลัคนาราศีกันย์ ยังไม่ได้เกี่ยวกับดาวที่โคจรเข้าไปนะคะเพราะว่าดาวก็จะเป็นตัวบ่งบอกเรื่องราวต่างๆได้ชัดเจนมากขึ้น เราให้หลักการตรงนี้ไว้นะคะเพื่อให้พวกคุณไว้ไปสังเกตตัวเองกันค่ะ ว่าช่วงความพลิกผันในชีวิตนะคะก็จะต้องมี3ช่วงนี้เข้ามามีส่วนด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับดาวที่โคจรเข้าไปด้วยล่ะค่ะว่าจะส่งผลยาวนานแค่ไหน เรานะคะจะไล่กันไปตามลำดับเหตุการณ์ของการเดินผิดปกติของดาวค่ะ ภพอรินะคะที่มีดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้มาตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วปี 66 อยู่มานี่ก็1ปีครึ่งแล้วนะคะ พวกคุณมีประสบการณ์กับเขามาพอสมควรแล้วในแต่ละรูปแบบที่แตกต่างกันไปคงไม่ต้องพูดอะไรกันมาก ที่เกริ่นไปแล้วบางส่วนนะคะหลากหลายเรื่องยุ่งยากใจที่เกี่ยวกับความเป็นห่วงเป็นกังวลที่เกี่ยวกับบริวาร คนโสดก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งค่ะ คนที่มีคู่ครองก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง อย่างถ้าใครนะคะคุณเป็นหัวหน้าเจ้านายนะคะเป็นนายจ้าง ที่ผ่านมาก็น่าจะมีเรื่องปวดหัวกับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่าลูกน้องกันพอสมควร ถ้าเป็นอาจารย์นะคะก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนการสอนมีปัญหากับลูกศิษย์ได้ ถ้ามีสัตว์เลี้ยงนะคะสัตว์เลี้ยงก็อาจจะเจ็บป่วยเป็นระยะระยะค่ะ นี่คือเกณฑ์ทั่วไปนะคะที่คุณน่าที่จะประสบกันในช่วง1ปีครึ่งที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นตลอดนะคะเป็นช่วงๆที่ดาวเสาร์จะถูกกระตุ้น และถ้าคุณจะถามว่ามีอะไรที่จะนอกเหนือจากที่เป็นอยู่ไหม ส่วนที่เราจะเพิ่มเติมนะคะเราไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาอะไรที่นอกเหนือจากที่เป็นอยู่ แต่เรามองนะคะว่าเป็นในเรื่องของการขับเคลื่อนที่มันจะไม่คล่องตัวเท่าที่ควร มันขึ้นอยู่กับด้วยค่ะว่าคุณเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ด้วยหรือเปล่า ถ้าฟังดูแล้วไม่ได้เกี่ยวนะคะก็แทบที่จะไม่ได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นที่จากที่เป็นอยู่นี้มากนัก เพราะถึงแม้นะคะว่าเขาจะเป็นภพเรือนที่เสียแต่ก็ถือว่าเบาที่สุดแล้วนะคะถ้าเทียบกับมรณะแล้วก็วินาศ คุณน่าจะจำความรู้สึกตอนที่ดาวพฤหัสอยู่ในภพมรณะกันได้ ดาวเสาร์จะไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการเหนื่อยแบบสะสม ยกตัวอย่างนะคะเช่น ถ้าคุณจะมีการริเริ่มหรือว่าบุกเบิกอะไรกันมาก่อนหน้านี้นะคะมันมีโอกาสที่จะชะลอตัวค่ะ จะด้วยเหตุผลใดก็ตามการขับเคลื่อนนะคะมันก็จะช้ากว่าที่ควรจะเป็น เราจะให้น้ำหนักไปในเรื่องของคนนะคะที่เป็นอุปสรรค ไม่ถึงขั้นเสียหายนะคะแต่ว่าลักษณะมันจะทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันได้ค่ะ เหมือนกับว่านะคะคุณอยากที่จะวิ่งแต่ว่าคนอื่นเขาเดินกันนะคะมันจะมีจุดที่ขาดขาดเกินเกินนะคะไม่สมดุล ที่เกี่ยวกับผู้คนนะคะบางสถานะไม่ใช่ทั้งหมด บางอย่างบางเรื่องนะคะอาจจะแค่ต้องดึงจังหวะหรือว่ารอโอกาสที่เหมาะสมกว่า ไม่ถึงกับเสียหายนะคะแค่ว่าต้องใจเย็นๆ คนที่อยู่ในสายงานวงการบันเทิงไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามค่ะจะหน้ากล้องหรือว่าเบื้องหลังนะคะถ้าคุณอยู่ในแวดวงนี้แล้วก็เป็นลัคนาราศีกันย์ งานก็อาจจะน้อยลงหรือว่าไม่คึกคักนะคะเหมือนกับช่วงที่ผ่านมา และถ้าคุณมีความคาดหวังใดๆนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะก็อาจจะยังไม่ได้เห็นภาพความคืบหน้าได้เท่าที่ควรค่ะ ความสัมพันธ์อาจจะไปได้แบบเนิบๆหรือในบางคนนะคะคนรักเก่าคุณอาจจะหวนกลับมาหรือว่าแค่ถามทุกข์สุขก็ได้นะคะลักษณะจะเป็นแบบผ่านมาแล้วก็ผ่านไป สำหรับเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระ ไม่เหมาะนะคะกับการลงทุนอะไรใหม่ๆถ้าให้เราแนะนำนะคะควรทำเท่าที่มีอยู่ในมือไปก่อนค่ะจะปลอดภัยกว่า ถ้าจะทำอะไรใหม่ๆนะคะอย่าไปเน้นเรื่องของการใช้เงินลงทุน เน้นใช้ความรู้ความสามารถนะคะใช้แรงกายแรงใจเป็นหลักค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นการทำแล้วก็ไม่ได้ใช้เงินลงทุนอะไรมากมาย ทำเพื่อให้คุณได้รู้นะคะได้ลองผิดลองถูกหรือว่าคุณสามารถแบกรับความเสี่ยงได้ตรงนี้ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องสำคัญถ้าดึงจังหวะรอโอกาสได้ก็ควรรอ อีกทั้งนะคะเรื่องของการเสี่ยงโชคก็มีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้นะคะถ้าคุณจะลองเสี่ยงก็เอาแค่พอได้ลุ้นนะคะ และอีกหนึ่งความหมายนะคะที่เกี่ยวกับดาวดวงนี้คือเขาเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยยานพาหนะที่ดินอาชีพที่เกี่ยวกับผู้รับเหมาอู่ซ่อมรถ อาจจะต้องมองหาทางหนีทีไล่นะคะหรือว่าต้องปรับตัวกันยกใหญ่ เพราะว่าดาวเสาร์นะคะจะเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง จะทำให้สายงานอาชีพนี้นะคะไปต่อได้ยาก หรือว่าใครนะคะคุณมีแผนที่จะขายอสังหาริมทรัพย์ ก็อาจจะขายออกได้ยากสักหน่อย ไม่ใช่ว่าจะขายกันไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าโอกาสมันก็จะน้อยลง มันขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่างด้วยค่ะ ตรงนี้เอาแค่หลักการไปก่อน ซึ่งตรงนี้นะคะมีความเชื่อมโยงไปถึงดาวพฤหัส สำหรับผู้ติดตามเรามาก่อนหน้านี้นะคะ และคุณมีโอกาสได้ฟังคลิปภาพรวมปี 2567 ก็น่าที่จะคุ้นกับคำพูดที่ว่า จำความรู้สึก4เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วให้ดี นั่นแหละค่ะ มีนัยยะบางอย่างอยู่ในนั้น และสำหรับผู้ฟังใหม่นะคะ คุณอาจจะได้ยินแต่สิ่งดีๆจากดาวพฤหัสกันมา มาฟังในด้านที่คุณจะต้องตั้งรับกันบ้างค่ะ เพราะเมื่อใดนะคะที่ดาวเดินผิดปกติ ไม่ว่าจะดาวดวงใดก็ตาม อานิสงส์ในด้านที่ดีมันก็คงจะไม่เหมือนกับเวลาที่ดาวเดินเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือหลักความเป็นจริงทั่วไป คุณความดีที่ควรจะได้มันก็จะถูกลดทอนลง ถ้าเปรียบเป็นคนนะคะ ก็เหมือนกับว่าอยู่ในช่วงที่ร่างกายอ่อนแอค่ะ การที่จะขยับจับทำอะไรมันก็จะไม่เหมือนกับตอนที่ร่างกายเราเป็นปกติ แต่สำหรับนะคะ การพักองศาในตำแหน่งนี้ของดาวพฤหัส จะไม่หนักกับเท่าตอนที่ดาวอยู่ในภพมรณะแล้วนะคะ ถ้าคุณไม่ได้มีความเสี่ยงในสิ่งที่เรากำลังจะเตือน ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากค่ะ ใช้ชีวิตไปตามปกติมองเป็นภาพกว้างๆไว้ เขาเป็นดาวตัวแทนที่มาจากภพพันธุแล้วก็ปัตตนินะคะ เกี่ยวกับผู้คนรอบตัวคุณ เรื่องในบ้าน คนในครอบครัว คนที่คุณมีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิต มีผลกับหลักทรัพย์ความมั่นคงของพวกคุณรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งค่ะ ช่วงปลายปีนี้นะคะ เราเน้นระวังในเรื่องของการคบคนละกัน ฟังดูแล้วเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าใครบางคนนี่แหละค่ะ อาจจะเข้ามาสร้างความยุ่งยากสั่นคลอนที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ ความมั่นคงของคุณได้ หรือแม้แต่กระทั่งนะคะ การถูกบอกเลิกสัญญา มนุษย์ทำงานอย่างเรานะคะ สัญญาก็จะมีเหมือนกันตัวหนึ่งนั่นก็คือสัญญาจ้างงาน ซึ่งแน่นอนนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะถูกเลิกจ้าง ตรงนี้สำหรับคนที่ดูแล้วนะคะ คุณยังไม่มีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานเป็นหลักนะคะ ทำความเข้าใจกันตรงนี้ก่อน และโดยเฉพาะคนที่มีรายได้ทางเดียว คุณอาจจะต้องมีแผน2หรือว่าอาชีพเสริมเผื่อไว้หน่อยค่ะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ คุณก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคู่ค้าคู่สัญญาก็ได้ ลูกน้องก็อาจจะหมุนเวียนเปลี่ยนเข้าออก นี่เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างนะคะ ซึ่งการตีความภาพรวมนะคะ เราแค่จะยกตัวอย่างให้เข้าเกณฑ์ที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ความมั่นคงนะคะ ที่อาจจะมีบางส่วนบางแง่มุมที่เข้ามาเบียดเบียน ซึ่งแต่ละคนคุณก็จะได้รับผลกระทบในแต่ละรูปแบบที่แตกต่างกัน อย่าเพิ่งไปวิตกกังวลจนเกินเหตุค่ะ มองให้เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมไว้ หรือว่าเป็นลักษณะของการพูดคุยหรือว่าตกลงอะไรกับใคร แต่ก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่พูดคุยที่ตกลงกัน ซึ่งการทำอะไรร่วมกับใครนะคะโดยเฉพาะที่มีเรื่องของการพึ่งพากันก็อาจจะต้องทำใจเผื่อไว้หน่อยค่ะ การทำการค้าการขายนะคะช่วงนั้นลูกค้าเองก็อาจจะไม่มีกำลังซื้อเท่าที่ควร นี่คือตัวอย่างนะคะของความคาดหวังที่เกี่ยวกับผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามค่ะจะไม่ค่อยเป็นไปตามที่คุณอยากให้เป็นนัก ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆนะคะน้อยๆลดความคาดหวังที่เกี่ยวกับผู้คนรอบข้างได้ก็จะเป็นทุกข์เป็นกังวลน้อยลง แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญเช่นว่ามีคู่ค้าคู่สัญญาหรือแม้แต่กระทั่งนะคะมีคนจ้างงานคุณสัญญาจ้างงานเองคุณก็ควรที่จะต้องฝึกจับสัญญาณที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ไว้ เพราะว่าโดยภาพรวมนะคะหุ้นส่วนชีวิตสถานะใดสถานะหนึ่งค่ะที่จะเข้ามาเป็นตัวแปรที่สำคัญที่จะส่งผลกระทบบางอย่างมาถึงคุณ ซึ่งถ้าใครนะคะคุณพึ่งพาตัวเองเป็นหลักอยู่แล้วตรงนี้เองก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับคุณมากมายนัก และก็มาถึงดาวเด่นของคลิปนี้นะคะดาวอังคารตรงนี้มีคำกรอนทางโหราศาสตร์มาฝากกันค่ะ อธิบายความหมายของคำว่ามนเสริฐพักให้ฟังกันก่อนนะคะ มนก็คือเดินช้าเสริฐก็คือเดินเร็วและพักก็คือหยุดนิ่งอยู่กับที่ทั้งสามแบบนี้ก็คือการโคจรผิดปกติทั้งสิ้นค่ะ พระเคราะห์มนเสริฐพักนานาทำนายว่าต่างๆจะเกิดเป็น อังคารพักมีศึกต่างเมืองมา อังคารเสริฐนั้นท่านว่าเกิดยุคเข็น อังคารมนจะวิกลบังเกิดเป็น มหาชนเกิดเข็นออกผีตาย จะเจ็บท้องลงแดงตายเสียมากความทุกข์ยากในมนุษย์สิ้นทั้งหลายพระเสาร์และอังคารท่านพิปลายพักในราศีร้ายจำเพาะมี คือพฤษภสิงห์มีนธนูพัก ว่าร้ายนักทำนายไว้สี่ราศี จะเกิดความชิบหายวายชีวีพระธรณีจะดูดกินซึ่งเลือดคน ตรงนี้นะคะนำมาแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ ที่เกี่ยวกับดาวอังคารนะคะซึ่งช่วงที่ดาวพักบังเอิญว่าอยู่ในราศีกรกฎนะคะไม่ได้อยู่ในราศีพฤษภสิงห์มีนธนูตามคำกลอน การให้ผลในทางลบก็อาจจะเบาบางลงไปได้หน่อยค่ะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะคะเพราะถึงอย่างไรเขาก็เป็นดาวบาปเคราะห์ค่ะ ในด้านที่ให้โทษก็ย่อมที่จะมีติดตัวมา และก็ยังไม่จบแค่นี้นะคะดาวอังคารในตำแหน่งนี้ก็ไปเข้าเกณฑ์ที่เรียกว่าคาดอัมพุภุมโม ก่อนที่จะไปขยายความนะคะว่าคาดอัมพุภุมโมคืออะไร เราจะพูดถึงเกณฑ์ทั่วไปให้คุณได้ฟังกันก่อนค่ะ แต่จะว่าไปนะคะเราติดใจกับคำกลอนประโยคนึงที่ว่า อังคารพักมีศึกต่างเมืองมา เราขออนุญาตตีความนะคะ เราว่าช่วงปลายปีนี้นะคะ ทั้งศึกนอกศึกในเลยล่ะค่ะ งานนี้ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ก็คงเป็นเรื่องของการสู้รบนะคะ เป็นศึกสงคราม แต่สมัยนี้นะคะ ไม่รู้จะหาคำเฉพาะมาเปรียบเปรยยังไงค่ะ เพราะว่ามีอยู่ทุกรูปแบบจริงๆ มองว่านะคะ เป็นเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องของที่ดินพื้นที่ทำกิน อาชีพบางอาชีพ ต่างชาติจะเข้ามามีผลประโยชน์มาหาผลประโยชน์ในบ้านเมืองของเราอย่างเสรี จากที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็จะเข้มข้นมากขึ้น เพราะว่าดวงเมืองนะคะ ที่เราเพิ่งทำจบไปของลัคนาราศีเมษ ก็จะมีความเสื่อมถอยในเรื่องของศีลธรรมกฎหมายในช่วงเวลาปลายปีนั้นเหมือนกัน นี่แหละค่ะ ศึกต่างเมืองมาตามคำกรอน มันสามารถเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ ตรงนี้มีความเชื่อมโยงแล้วก็สอดคล้องกับทั้งดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัส แต่ละประเทศก็จะมีการเลือกข้างนะคะ แบ่งพรรคแบ่งพวก การติดต่อดีลผลประโยชน์กันก็จะทำกันแบบลับๆไม่เปิดเผย ลองติดตามดูกันต่อไปค่ะ สำหรับดาวอังคารในตำแหน่งนี้ของพวกคุณนะคะ เข้ามาพักองศาอยู่ในภพลาภะ ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีค่ะ แต่ว่าด้วยคุณภาพของดาวที่ให้ผลไม่สมบูรณ์นะคะ คลิปนี้เราก็จะให้น้ำหนักไปในด้านที่คุณจะต้องตั้งรับก่อน เป็นตำแหน่งนะคะ ที่จะมีเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง มองในด้านที่ไม่ควรประมาทนะคะ เมื่อคุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ ก็จะมีทั้งที่ส่งเสริมและก็บั่นทอน เกณฑ์ของการที่อาจจะมีการเดินทางก็ได้ค่ะ ทั้งเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าไปมาหาสู่กับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงสังคมคนรู้จัก ช่วงนั้นนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัยกัน คุณมีเกณฑ์เดินทาง อีกทั้งนะคะ เรื่องของการเลือกคบคนก็เป็นสิ่งที่คุณควรให้ความสำคัญ มีโอกาสที่จะถูกหักหลังคนไม่จริงใจ ตรงนี้ต้องดูคนให้ออกมองคนให้เป็นนะคะ เพราะว่ามีความสำคัญ มองที่เจตนาเป็นหลักค่ะ อาจจะใช้วิธีการสวยหรูนะคะ แต่ว่าเจตนาอื่นแอบแฝงก็เป็นไปได้ คนรอบข้างอาจจะสร้างความขุ่นมัวในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งให้คุณ แต่ละคนคุณก็จะเจอในรูปแบบที่แตกต่างกันไป อยู่ที่ว่าคุณพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร แต่ให้รู้ไว้นะคะว่าจะมีบุคคลที่2ที่3เข้ามาสร้างความยุ่งยากลำบากใจให้กับคุณได้ สิ่งที่จะแนะนำก็คือ อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปค่ะ โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง และสำหรับครอบครัวไหนนะคะ ที่มีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกพินัยกรรม ก็มีโอกาสนะคะที่จะสร้างความยุ่งยากได้พอสมควร ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ควรที่จะปรึกษาหรือว่าตกลงกันให้มีความคืบหน้าให้ได้มากที่สุดก่อนเดือนพฤศจิกายนค่ะ มิเช่นนั้นนะคะ เรื่องง่ายก็อาจจะกลายเป็นเรื่องยากได้ หรือว่าการได้ลาภผลก็อาจจะนำมาซึ่งความขุ่นมัวกับใครบางคน ถ้าไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ คุณอาจจะต้องระวังที่เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายค่ะ โรคเก่าที่เคยเป็นแล้วสามารถกลับมาเป็นใหม่ได้ อีกทั้งนะคะมีโอกาสที่จะนึกถึงสถานที่เก่าๆที่เคยไปแล้วในอดีตค่ะ ส่วนจะได้กลับไปไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อาจจะได้เจอคนรู้จักเก่าๆนะคะที่ไม่ได้เจอกันนาน อีกทั้งการทำเอกสารข้อตกลงที่มีความสำคัญ ถ้าเป็นไปได้นะคะ คุณควรที่จะผลักดันทำให้มีความคืบหน้าให้ได้มากที่สุดในช่วงกลางปี และในขณะเดียวกันก็ควรที่จะต้องใช้ความรอบคอบให้มากค่ะ ถ้าเป็นเอกสารที่มีเงื่อนไขแล้วก็มีข้อผูกมัดคุณนะคะ ไม่แนะนำให้ไปค้ำประกัน หรือว่ารับรองเอกสารสำคัญใด ๆ ให้ใครค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้มีปัญหาณตอนที่ทำกันหรอกนะคะ แต่พอถึงจังหวะที่ดาวส่งผลในทางลบ สิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ จะทำให้คุณเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ ต่อจากนี้นะคะ คือเกณฑ์ที่จะเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ เพื่อให้คุณทราบที่มาที่ไปของการตีความนะคะ ว่าทำไมเราควรมองไปในทางที่จะต้องตั้งรับกัน ซึ่งจะมีผลชัดเจนกับคนที่มีดาวอังคารนะคะ ในพื้นดวงกำเนิดอยู่ในตำแหน่งนี้ ถือว่านะคะมีคาดอัมพุภุมโมอยู่ในพื้นดวงกำเนิด บางคนสงสัยนะคะว่าดาวในพื้นดวงกำเนิดมาจากไหน มาจากการผูกดวงนะคะ นักพยากรณ์จะใช้วัน เดือน ปี และก็เวลาเกิด ระบุจังหวัดที่เกิดได้ก็จะยิ่งดีค่ะ หาจุดกำเนิดของดาวในพื้นดวงของแต่ละคนออกมานะคะ นี่จึงเป็นที่มานะคะว่า ถ้าคุณทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน ควรฟังการพยากรณ์จากลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าถ้าคุณไม่ทราบเวลาเกิดจึงค่อยไปฟังจากราศีตามเดือนเกิดแทน เดี๋ยวนี้นะคะก็มีหลายโปรแกรมนะคะที่สามารถคำนวณหาลัคนาออกมาให้คุณได้ ถ้ามีการนะคะตั้งค่านะคะมาตรฐานของช่องนี้ให้คุณเลือกนะคะ ปฏิทินสุริยญาติมหานาที5ชั้น ปรับเวลาตามท้องถิ่นนะคะ และถ้าใครมีดาวในพื้นดวงกำเนิดอยู่ในมืออยู่แล้ว ดูนะคะว่ามีดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งนี้ไหม ถ้ามีก็ควรที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษ เมื่อใดนะคะที่ดาวอังคารโคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของราศีที่เป็นสัตว์น้ำ ได้แก่กรกฎ มังกร มีนนะคะ ถือว่าเข้าเกณฑ์คาดอัมพุภุมโม เกณฑ์ของการที่จะมีเหตุให้ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวค่ะ เลือดตกยางออก อุบัติเหตุ เราพิสูจน์มาด้วยตัวเองแล้วนะคะ เพราะเราก็เป็นคนที่มีดาวอังคารในพื้นดวงเป็นคาดอัมพุภุมโมเหมือนกัน แล้วก็ไม่จำเป็นด้วยนะคะว่าทักษาจรจะต้องเป็นกาลกินี ไม่เป็นกาลกินีก็มีโอกาสเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ค่ะ แล้วก็ไม่เฉพาะแค่ราศีกรกฎมังกรมีนนะคะ เพราะถ้ามีดาวอังคารในพื้นดวงอยู่ใน3ราศีนี้ ถือว่ามีคาดอัมพุภุมโมในพื้นดวงกำเนิดทั้งสิ้น แค่ว่าความหนักเบาของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันค่ะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีอะไรหรอกนะคะ พอให้ดาวอังคารย้ายเข้าไปในราศีกรกฎเมื่อใดค่ะ แค่ว่าคุณจะต้องระวังให้มากขึ้น อันนี้เป็นหลักการทางโหราศาสตร์ที่มาตีความให้ฟังนะคะ แค่ว่าระวังให้มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง โดยเฉพาะถ้าการใช้ชีวิตประจำวันของพวกคุณ จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความมีความเสี่ยงนะคะ เช่นว่าต้องเดินทางขับรถกันอยู่เป็นประจำ ระวังนะคะถ้าว่าอยู่บนที่สูง หรือว่างานของคุณจะต้องใช้ของแหลมมีคม และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเสมอไปค่ะ เช่นคุณมีแผนนะคะ มีกำหนดการรักษาโรคประจำตัวบางอย่างอยู่แล้ว ที่จะต้องผ่าต้องเจาะมีเลือดออก ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็เอาไปทำช่วงนั้น หรือทางบางคนนะคะ มีแผนที่จะโดนมีดหมออยู่แล้วเกี่ยวกับการทำศัลยกรรม ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดกันไป หรือว่าถ้าร่างกายของคุณแข็งแรงพอนะคะ ที่จะสามารถบริจาคเลือด ก็แนะนำนะคะ และถ้าอยากจะทำบุญบริจาคอะไรที่เกี่ยวกับการแพทย์โรงพยาบาล พวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ถือว่าสนับสนุนกัน สรุปนะคะ เกณฑ์นี้ก็คือเตือนเฉพาะคนที่มีดาวอังคารในพื้นดวงกำเนิด ที่อยู่ในราศีกรกฎ ช่วงที่ดาวอังคารโคจรเข้าไปพักองศานะคะ ช่วงนั้นระวังให้มากกว่าคนทั่วไปค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ เรามาสรุปภาพรวมของดาวทั้ง4ดวงนี้กันแบบสั้นๆค่ะสำหรับลัคนาราศีกันย์ เรื่องแรกที่อยากจะขอย้ำเตือนกันก็คือเรื่องของการคบคนนะคะ ความเกี่ยวข้องด้านใดด้านหนึ่ง ที่คุณจะต้องทำร่วมกับผู้อื่น การมีบุคคลที่2ที่3เข้ามามีผลกับชีวิตด้านใดด้านหนึ่งของคุณค่ะ เป็นไปได้กับทุกสถานะ ลองดูนะคะว่าพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร ตรงไหนที่มีความเสี่ยงก็ต้องไประวังตรงส่วนนั้น อีกทั้งนะคะ เรื่องของการเดินทางคุณมีเกณฑ์ในช่วงปลายปี จะไปไหนมาไหนอย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัยกัน อีกทั้งนะคะ เรื่องของสถานะความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดแล้วกันนะคะ เหมาะที่จะศึกษาเรียนรู้กันไปก่อนค่ะ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ และถ้าคุณลดความคาดหวังลงได้ ตรงนี้ก็จะไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับคุณมากมายนัก ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่า ทั้งหมดทั้งมวลของการตีความ ก็จะมีตัวแปรอื่นนะคะ ที่เข้ามามีผลต่อความหนักเบาที่ไม่เท่ากัน นั่นก็คือเรื่องของทักษาจรของดาวแต่ละดวง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อไม่ประมาทเฉยๆนะคะ เจตนาก็เพื่อไว้ให้คุณสำรวจตัวเองกันค่ะ ว่ามีจุดเสี่ยงที่เกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็ไปหาทางอุดช่องโหว่ในเรื่องนั้น วางแผนชีวิตนะคะ ช่วงปลายปีคาบเกี่ยวไปถึงต้นปีหน้าเลย ที่เราบอกไว้นะคะ ตั้งแต่ช่วงตอนต้นคุณอย่าเพิ่งลืมกัน ว่าการเดินผิดปกติของดาว ไม่ได้จบสิ้นแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ คาบเกี่ยวไปถึงต้นปีหน้า ซึ่งถ้าคุณนะคะไม่ประมาทในการใช้ชีวิตอยู่แล้ว ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วค่ะ อะไรที่ทำดีอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทำต่อไป 4 เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วเราผ่านกันไปได้นะคะ ปลายปีนี้เราก็ต้องผ่านไปได้อีกเช่นกันค่ะ แค่ว่าใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท และที่สำคัญนะคะ ดาวทั้ง 4 ดวงนี้ก็เป็นเพียงแค่ 40% ของทั้งจักรราศีทั้งหมด แค่คัดมาเฉพาะนะคะ เรื่องที่คุณจะต้องวางแผนตั้งรับล่วงหน้า เรื่องดีๆก็อาจจะเกิดขึ้นแทรกสลับเข้ามาได้ทุกเมื่อนะคะ จากอิทธิพลของดาวดวงอื่น ท่านที่ฟังกันมาถึงนาทีนี้นะคะ คุณก็น่าที่จะเป็นนักวางแผนแล้วก็ชอบเตรียมการ ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ไม่เช่นนั้นก็คงฟังกันมาไม่ถึงนาทีนี้นะคะ เพราะว่าช่องนี้นะคะ จะรวยจะปังก็ต้องมีเหตุมีผลมีที่มาที่ไป และส่วนใหญ่เราก็จะเน้นไปที่การเตือนนะคะ เพื่อช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบา และก็ขอให้นะคะ สิ่งที่เราตีความในทางลบ เกิดขึ้นกับพวกคุณน้อยที่สุดค่ะ ขอให้เส้นทางของพวกเราทุกคนนะคะ ถูกชี้แนะ ถูกนำทางไปในเส้นทางที่ถูกที่ควร เหนื่อยก็ต้องไม่เหนื่อยเปล่ากันค่ะ ไม่ไปผิดทาง แล้วก็พบกับแสงสว่างทางออกในทุกๆปัญหาที่เราจะต้องฝ่าฟัน ขอให้พวกคุณมีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตกันในทุกๆด้านนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ